สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Talks นะครับ กับผมนายณัชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามฟังกันได้เลยครับผมครับผม วันนี้ก็มาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง Smartphone จะขาดตลาด อาจจะต้องแย่งกันซื้อหรือเปล่านะครับ ก็น่าสนใจนะสำหรับช่วงครึ่งปีหลังนี้จากนี้ไปนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ จริงๆมีหลากหลายเหตุการณ์มากเลยนะครับ จากข่าวที่ผ่านๆมาเนาะ ถ้าหากใครติดตามกันนะครับ ตัว Smartphone จะขาดตลาดได้อย่างไรนะครับ ก็จริงๆก็อาจจะไม่ถึงขนาดขนาดขาดตลาดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเอ่ออาจจะด้วย สถานการณ์ทั้งเศรษฐกิจเองนะครับ ทั้งโควิดนะครับ ทั้งเรื่องของโรงงานการผลิตนะครับ รวมๆกันเนี่ยอาจจะทำให้เรื่องของ Smartphone ไม่ใช่เฉพาะแค่ค่ายใดค่ายหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นทั้งตลาดเลยนะ ก็บอกว่าก็มี forecast มาออกออกมาบอกว่าคือหลายๆข่าวเนาะ ก็ออกมาบอกว่าเอออาจจะทำให้ เอ่อเขาวิเคราะห์กันว่าจะจะขาดตลาดได้เนื่องจากกำลังผลิตไม่เพียงพอจริงๆหลักๆก็คือกำลังผลิตมันไม่เพียงพอ แล้วก็ วัตถุดิบนะครับที่นำมาใช้ ในการผลิตนะครับเป็นชิ้นส่วนของ Smartphone เนี่ยก็อาจจะขาดไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึง คนของเราเองนี่แหละที่จะต้อง คุมอยู่ในรายการผลิตนะครับ ก็ติดโควิด นั่นทำให้โรงงานก็ปิดตัวไปหรืออาจจะทำให้ต้อง เรียกว่าแบ่งกำลังคนเข้ามาสับเข้ามาทำงานอย่างเงี้ยครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดหรือ โรงงานที่มีการป้องกันอย่างเงี้ยครับก็คือถ้า ถ้ามีคนเขาเรียกอะไรนะถ้าคนยังติดโควิดแล้วเข้ามาทำงานอย่างเงี้ยครับอาจจะทำให้ติดแล้วก็อาจจะทำให้ต้องปิดโรงงานแบบระยะยาวไปเลยก็ได้แต่นี่คือถ้าบางโรงที่ยังไม่ติดอย่างเงี้ยก็ต้องต้องเขาเรียกว่าป้องกันน่ะ ซึ่งมันก็ลำบากเนาะเพราะว่าอะไรครับมันควบคุมไม่ได้นะเรื่องของโรคโควิดก็ทำให้เป็นผลกระทบนะครับ ข่าวก่อนหน้านี้จริงๆแล้วมีข่าวต้องหลายที่นะครับมีเรื่องของไฟดับมีเรื่องของโรงงานไหม้นะครับ ไฟลัดวงจรอะไรอย่างเงี้ยครับก็หรือตัว power ก็อยู่ดีก็ ไม่สามารถ ป้อนกระแสไฟฟ้าได้เพียงพอกับความต้องการของโรงงานนะครับก็ทำให้การผลิตนะครับอันนี้เรื่องของการผลิตชิ้นส่วนนะครับเป็นส่วนประกอบของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับจริงๆอาจจะรวมถึง Smartphone บางส่วนด้วยแต่ในข่าวบางข่าวเนี่ยก็อาจจะมีบางโรงงานที่อาจจะเป็นชิ้นส่วนที่มันเหมือนกับตัว chipset นะครับที่เป็นไม่ใช่เจ็ดนาโนเมตรหกนาโนเมตรอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ตัว chipset ที่เป็น ซี พี ยู หลักของของ Smartphone นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวพวกโน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับผมแต่สำหรับ Smartphone เองเนี่ย ที่มีผลกระทบจริงล่าสุดอย่างเงี้ยครับคืออย่างหลายค่ายนะอย่าง Samsung อย่าง iPhone เอง Xiaomi เองก็ตามนะครับ ต่างก็ไปตั้งโรงงานผลิตที่อินเดียนะครับ แล้วในช่วงนี้จริงๆแล้วพิษของโควิดที่อินเดียเนี่ยคือมันแพร่กระจายเยอะมากจนขึ้นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะครับผมนั่นทำให้อะไรมีผลทำให้คนที่ติดโควิดรวมถึงโรงงานที่ตั้งอยู่ในอินเดียนะครับจึงมีหลายจังหวัดนะหลายจังหวัดก็อย่างที่บอกว่า อาจจะยังหลายเขตหลายเมืองหลายจังหวัดในอินเดียเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ติดก็จริงนะครับแต่มันก็เสี่ยงดังนั้นการผลิตเนี่ยก็อาจจะทำให้ จำนวนการผลิตช้าลงนั่นเองนะครับไม่ได้ตามเป้าที่วางไว้ตั้งแต่ช่วงแรกช่วงต้นปีนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราต้องติดตามกันให้ดีเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวคงจะมีข่าวเขาเรียกว่าอาจจะมีข่าวมาเรื่อยๆแหละก็มาติดตามกันได้ใน Happy Tech Blog นะครับ อ่า Happy Tech Talk หรือว่า Happy Tech Update กันนะครับก็อัปเดตข่าวแล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่อ่าเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะก็ ที่อินเดียนี่แหละนะครับ มีผู้เขาเรียกว่าสิ่งทั้งส่วนแบ่งตลาดนะครับทั้งโรงงานการผลิตก็อยู่ที่นั่นนะครับคือเป็นฐานใหญ่อะนอกจากจีนแล้วนะครับจีนเนี่ยก็ทรงๆแล้วนะโควิดก็น่าจะพอกับไทยไทยอาจจะแซงจีนไปแล้วด้วยซ้ำนะครับผมก็แต่ไม่รู้นะว่าเขารายงานข่าวนี่มันมันตรงไม่ตรงยังไงแต่ว่าเท่าที่เห็นนะครับมันก็ประมาณนี้แหละ ดังนั้น ในอินเดียนอกจาก Xiaomi Samsung Apple อย่างเงี้ยครับจริงๆผมเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายค่ายนะ ที่มีกำลังการผลิตแล้วก็ไปอยู่ที่จีนและอินเดียอย่างเงี้ยครับ รวมถึงเวียดนามเองก็ตามนะแต่เวียดนามอาจจะไม่ใช่แบบฐานใหญ่นะอินเดียเนี่ยชัดเจนมากนะครับก็ ทั้งการ forecast ว่าจะมีจำนวน unit ที่เพิ่มขึ้นนะครับ market share ที่เพิ่มขึ้นอย่างทั้ง Samsung ทั้ง Xiaomi และก็ Apple เองนะครับก็ผมเชื่อว่าก็อาจจะมีผลกระทบนะครับอาจจะชะลอตัวลงในช่วงครึ่งปีหลังนั่นมีผลกระทบทำให้เครื่องรุ่นใหม่นะครับที่จะผลิตออกมาหลังจากช่วงครึ่งปีนี้นะครับต้องมาลองดูกันว่าจะออกมาได้สักกี่รุ่นชัดเจนว่า Apple เนี่ย iPhone สิบสอง ในปีนี้นะครับกระทบแล้วนะครับแน่นอนว่ากระบวนการผลิตลายผลิตที่เป็น iPhone สิบสาม ด้วยก็เช่นเดียวกันผมเชื่อว่าก็มีส่วนหนึ่งจริงผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีสัดส่วนมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีการผลิตที่อินเดียแหละส่วนหนึ่งละไม่มากก็น้อยดังนั้น iPhone สิบสาม ปกติแล้ว iPhone นะครับช่วงออกใหม่อ่ะก็จะมีจำนวนเครื่องที่น้อยอยู่แล้วไม่พอกับความต้องการของผู้ใช้งานทั่วโลกนะครับดังนั้น โรงงานการผลิตที่ มีผลกระทบชัดเจนของ Apple เองเนี่ยที่มีข่าวออกมานะก็กว่าครึ่งเนี่ยติดโควิดนะครับทำให้ต้องปิดโรงงานหรือว่ามีการลดกำลังการผลิตไปเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อ iPhone สิบสาม ที่จะออกในปลายปี ด้วยนะครับไม่รู้ล่ะอาจจะออกกำหนดเดิมหรือกำหนดอาจจะเลื่อนไปก็อาจจะเป็นได้นะทั้งๆที่ปีนี้นะครับจริงๆเขาเรียกว่าเอ่อ market share หรือกำลังซื้อเนี่ยกำลังจะกลับมานะบนตลาด Smartphone ในช่วงต้นปีเนี่ย ค่อนข้างดีดีมากเลยนะอย่างเช่น Xiaomi เนี่ยในประเทศไทยเองก็โตขึ้นสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเป็นอันดับสองนะครับอย่าง Apple เองแน่นอนว่าถ้าในตลาดโลกเนี่ยก็ขึ้นอยู่อันดับสองแล้ว Samsung เป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ Xiaomi เป็นอันดับสามอย่างเงี้ยครับสามค่ายนี้คือชัดเจนแล้วคือเป็นเป็นส่วนแบ่งตลาด จำนวนมากที่สุดเนาะในโลกนี้นะครับ ก็ อาจจะทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่า ผลรวมของ Smartphone อาจจะแพงขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะทำให้ ทั้งสามค่ายนี้นะครับ อาจจะมีจำนวนรุ่นน้อยลง มีจำนวนการผลิตที่น้อยลง จำนวน unit น้อยลง อาจจะทำให้พวกเราเนี่ยผู้ซื้อหรือผู้ใช้งานนะครับ มีตัวเลือกไปเลือกค่ายอื่น ซึ่งปัจจุบันนะครับจะเห็นว่าค่ายจีนไม่ว่าจะเป็น Oppo ไม่ว่าจะเป็น Vivo นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายอื่นๆ อาทิเช่นอย่าง Nokia นะครับทำตลาดในตลาดในประเทศไทยและ global เอง ราคาก็ไม่ได้แพงและคุณภาพดี รวมถึง เอ่อ ยังมีอย่างเช่นถ้าผมนึกออกเนี่ย Infinix Tecno มีค่ายไหนล่ะ Vigo แบรนด์รองทั้งหลายนะครับ ที่ที่มีทำตลาดอยู่เนี่ย อย่าง อย่างในไทยเองเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาก็คงมีผลกระทบแต่คงน้อยอ่ะ ผมเชื่อว่านะครับ เพราะว่าปัจจุบันก็ยอดขายไม่ได้เยอะอยู่แล้ว แต่ที่ผลกระทบเยอะเนี่ยก็คือพวกยอดขายเยอะเช่น Apple Samsung อ่า Xiaomi อะไรพวกนี้น่าจะกระทบกันซะเยอะนะครับ ก็ จากทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าให้ฟังครับ ก็ มีผลทำให้ Smartphone ขาดตลาดอาจจะต้อง เอ่อ เรียกว่าใครที่จะเปลี่ยนเครื่องในช่วงนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ถือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ดีก็ได้นะครับ ถ้าจะเป็นเครื่องใหม่ ถ้าหลังจากนี้อาจจะต้องเล็งอีกทีนะ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะมาใหม่ก็จริง แต่อาจจะต้องไปแย่งกันซื้อนะครับ ไปแย่งกันจอง เอ่อ ใครที่จำเป็นต้องใช้ Smartphone จริงมันเก่ามากแล้ว มัน เอ่อ เรียกว่ามันจะพังแล้ว มันจะพังแหลพังแหลหน้าจอแตก คนใช้มันตั้งนานแล้วนะครับ หรืออยากจะใช้ ห้าจี อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าช่วงนี้ก็มีเครื่องออกมาเรื่อยๆนะครับ เครื่องใหม่ในช่วงนี้ก็พอ พอมีออกมานะครับ ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดี หรืออย่างแบรนด์รองเช่นหัวเว่ยเนี่ยที่ไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็เขาบอกมีส่วนแบ่งตลาดลดลงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มี จี เอ็ม เอส เนาะ ก็จะมีค่ายหนึ่งอย่างเช่น Honor ก็น่าสนใจ ถ้าออกมาผมเชื่อว่าราคาก็น่าจะดี และเห็นเขาบอกว่าจะมีตัว จี เอ็ม เอส ติดมาด้วย ก็เหมือนกับอารมณ์คล้ายๆหัวเว่ยในเทรนด์ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องนะ แม้ว่าเขาจะแยกแบรนด์กันแล้วเนี่ย ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ และราคาผมเชื่อว่าราคาดีด้วย นะครับ ก็คงเป็นประมาณนี้ และช่วงนี้เองนะครับ ก็คงมีวัคซีนมาแล้ว ก็คงต้องติดตามว่าในอินเดียหาก หากสถานการณ์ในช่วงสัก สองสาม เดือนนี้นะ ในอินเดียเนี่ยกลับมาเป็นปกติ ผมก็เชื่อว่ากำลังการผลิตอาจจะไม่ได้ผลมีผลกระทบ มากนักนะครับ ก็อาจจะ กลับมาเป็นปกติโดยไว แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีผลกระทบสักอย่างน้อยก็หนึ่งคิวละ หนึ่งไตรมาสแล้วนะ อืม ก็ รวมๆสลตะแล้วก็ประมาณนี้ครับ ใครที่มีความเห็นอย่างอื่นก็ หรือมีประเด็นอื่นที่อาจจะเกี่ยวเนื่องกันอย่างนี้ก็มาคุยกันได้นะครับผมยอมรับทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามฟังจนถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น Happy Tech Blog นะครับ Search ได้เลย รวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HappyTechBlog ดอท คอม นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ